ประเทศกัมพูชา กฎหมายการลงทุนอนุญาตให้แรงงานต่างชาติพร้อมครอบครัวได้ แต่แรงงานเหล่านี้ต้องมาจากสาขาธุรกิจและทักษะที่ไม่มีในกัมพูชา หรือเป็นที่ต้องการในกัมพูชาเท่านั้น แรงงานต่างชาติที่จะได้รับอนุญาตให้ว่าจ้างได้ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ มีหนังสือประจำตัวแรงงานและได้รับใบอนุญาตทำงานจากกระทรวงแรงงาน เดินทางเข้ามาในกัมพูชาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มีสิทธิ์ในการพำนักอยู่ในกัมพูชา มีหนังสือเดินทางที่มีอายุควบคุมการจ้างงาน มีชื่อเสียงและพฤติกรรมที่ดี สุขภาพร่างกายเหมาะสมกับแรงงาน ไม่เป็นโรคติดต่อ เอกสารที่ต้องจัดเตรียม ซึ่งใบอนุญาตทำงานที่ต้องได้ให้แก่แรงงานต่างด้าวมี 2 ประเภท 1. ใบอนุญาตทำงานชั่วคราว ซึ่งจะออกให้กับลูกจ้างที่มีคุณสมบัติดังนี้ เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือมีตำแหน่งในการบริหาร เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคหรือวิชาการพิเศษ เป็นแรงงานที่มีทักษะและความเชี่ยวชาญ เป็นแรงงานประเภทการบริหาร 2. ใบอนุญาตทำงานระยะยาว ซึ่งจะออกให้กับลูกจ้างที่มีคุณสมบัติดังนี้ เป็นผู้อพยพชาวต่างชาติที่ได้รับสิทธิรับรองโดยกระทรวงมหาดไทย นักลงทุนชาวต่างชาติ คู่สมรส และบุคคลที่ได้รับสิทธิในการสภาฝ่ายการพัฒนาประเทศ ประเทศอินโดนีเซีย กฎหมาย แผนการใช้กฎหมายขั้นตอนในการเข้าทำงานแรงงานของประเทศอินโดนีเซีย ตามกฎกระทรวงแรงงานฉบับที่ PER อนุญาตให้แรงงานชาวต่างชาติถือวีซ่าอินโดนีเซียสามารถทำงานในอินโดนีเซียได้ ธุรกิจที่สามารถจ้างแรงงานในต่างชาติได้ คือสำนักงานตัวแทนของการค้าระหว่างประเทศ สำนักงานตัวแทนของบริษัทต่างๆ หรือสำนักข่าวต่างประเทศ บริษัทลงทุนของต่างประเทศ บริษัทลงทุนของอินโดนีเซีย บริษัทที่ดำเนินงานหรือโครงการของรัฐ การใช้แรงงานต่างชาติที่มีมากกว่า 50 คนขึ้นไป จะต้องได้รับอนุญาตจากอธิบดีกระทรวงแรงงาน แต่หากความต้องการการจ้างแรงงานต่างชาติที่น้อยกว่า 50 คนนั้น ก็สามารถขออนุญาตจากผู้อำนวยการกองของกระทรวงแรงงาน ทั้งนี้ใบอนุญาตให้ใช้แรงงานต่างชาตินี้จะต้องเข้ารับต่ออายุเป็นประจำทุกปี กฎหมายอินโดนีเซียกำหนดให้ชาวต่างชาติผู้ที่เข้ามาทำงานในต่างประเทศทุกคนต้องขอ Work Permit และต้องมีเอกสารดังต่อไปนี้ โดยเอกสารต่างๆ สามารถใช้ได้ 12 เดือน เอกสารที่ต้องจัดเตรียม ใบยื่นคำขอของผู้ประกอบการนายจ้าง ขอใบอนุญาตทำงานให้กับลูกจ้าง ใบสัญญาจ้างงาน หรือหนังสือเดินทางของนายจ้างและลูกจ้าง ประเทศมาเลเซีย การเข้าไปทำงานในมาเลเซียในทุกอาชีพและทุกประเภทจะต้องได้รับอนุญาตให้ทำงาน โดยจะประทับตราอนุญาตให้ทำงานในหนังสือเดินทาง ซึ่งหากถูกตรวจพบว่าเข้ามาทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานจะถูกจับกุม และดำเนินคดีในข้อหาใช้วีซ่าหรือเข้าเมืองผิดประเภท มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับระดับตามเวลาของโทษ หรือ 6 เดือนถึง 1 ปี ปรับ 2,100 ริงกิต มากกว่า 2 ถึง 6 ปี ปรับ 3,000 ริงกิต สูงสุดหรือทั้งจำทั้งปรับ การเข้าเมืองโดยไม่ถูกกฎหมายมีโทษดังนี้ ผู้เข้าเมืองผิดกฎหมายปรับ 10,000 ริงกิต จำคุก 5 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ และถูกเฆี่ยน 6 ครั้ง นายจ้างรับคนต่างด้าวผิดกฎหมาย 1-5 คน ปรับ 10,000 ถึง 50,000 ริงกิต จำคุก 1 ปี ต่อลูกจ้าง 1 คน หรือทั้งจำทั้งปรับ นายจ้างที่รับคนงานต่างด้าวผิดกฎหมายมากกว่า 5 คน ถูกเฆี่ยนและจำคุก 5 ปี เจ้าของอาคารที่อนุญาตให้ผู้เข้าเมืองผิดกฎหมายพักอาศัยมีโทษปรับไม่น้อยกว่า 30,000 ริงกิต นอกจากนี้ยังมีโทษในส่วนของปลอมแปลงเอกสารดังนี้ ในการปลอมแปลงเอกสารใบอนุญาตทำงานปรับไม่เกิน 1,000 ริงกิต หรือจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือทั้งจำทั้งปรับ การแก้ไขปลอมแปลงใบอนุญาตเข้าเมืองปรับไม่เกิน 30,000 ริงกิต แต่ไม่เกิน 100,000 ริงกิต หรือจำคุกไม่น้อยกว่า 5 ปี แต่ไม่เกิน 10 ปี และถูกเฆี่ยน 6 ครั้ง ประเทศเมียนมา ด้านกฎระเบียบ ประเทศเมียนมา การเดินเข้าประเทศเมียนมาจำเป็นต้องใช้วีซ่าผ่านเข้าเมือง ซึ่งจะมีวีซ่า 2 ประเภท ได้แก่ EVT FIT วีซ่า สำหรับผู้เดินทางเข้าประเทศขอวีซ่าจากสถานกงสุลเมียนมาที่ตั้งอยู่ในประเทศถิ่นฐานของตนเอง และเป็นวีซ่าที่ออกให้สำหรับผู้ที่จองโปรแกรมท่องเที่ยวเรียบร้อยแล้ว หรือวีซ่าท่องเที่ยวที่มี 28 วัน และสามารถต่ออายุได้เพียง 14 วัน EVT วีซ่าจะออกให้บุคคลหน่วยงานที่ได้รับจดหมายเชิญจากบริษัทท่องเที่ยวหรือออกให้นักท่องเที่ยวจีนสำหรับการเข้าเพื่อไปชายแดนที่ติดกับจีน เอกสารที่ใช้ในการขอวีซ่า หนังสือเดินทางที่ยังไม่หมดอายุ ใบคำร้องขอวีซ่า2ชุด จดหมายรับทางธุรกิจ รูปถ่าย3ใบ ค่าธรรมเนียม20เหรียญสหรัฐ ระยะเวลาการดำเนินการ 12 วัน ประเทศฟิลิปปินส์ ด้านกฎระเบียบของประเทศฟิลิปปินส์ ชาวต่างชาติต้องเข้ามาทำงานในประเทศฟิลิปปินส์ต้องติดต่อหน่วยงานของฟิลิปปินส์ ส่วนนายจ้างที่ต้องการจ้างแรงงานต่างชาติสามารถยื่นขอใบอนุญาตได้ที่ DOEL เช่นกัน โดยระยะเวลาในการขออนุญาตจะแตกต่างกันตามลักษณะงาน หากทางการตรวจสอบว่าชาวต่างชาติทำงานในฟิลิปปินส์โดยไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายจะต้องถูกปรับ 10,000 ถึง 100,000 เปโช หรือจำคุก 3 เดือนถึง 3 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ คุณสมบัติของผู้ที่เข้ามาทำงานในประเทศฟิลิปปินส์ ยกตัวอย่างเช่นอาชีพพ่อครัวต้องมีคุณสมบัติประกอบการทำงานด้านการประกอบอาหารอย่างน้อย 5 ปี มีความรู้ภาษาอังกฤษในระดับพอสื่อสารได้รวมถึงทั้งมีสุขภาพสมบูรณ์ ไม่ทุพพลภาพ ไม่เป็นโรคติดต่อร้ายแรง หรือโรคสังคมรังเกียจเป็นต้น เอกสารที่ต้องจัดเตรียมได้แก่ สำเนาหรือหนังสือเดินทาง ประวัติย่อ ต้นฉบับ 3 ฉบับที่ระบุประวัติการทำงานและหนังสือรับรองจากการจบการศึกษาพร้อมลายเซ็นและวันที่ รูปถ่ายขนาด 2x2 นิ้ว 2 รูป และ 1x1 นิ้ว 2 รูป รูปถ่ายภาพสี 2x2 นิ้ว 2 รูปในของในครอบครัวถ้ามีลักษณะงานของสังเขป รายละเอียดเกี่ยวกับเงินเดือนและชดเชย
ประเทศสิงคโปร์ กฎระเบียบหรือกฎหมายที่เกี่ยวข้อง 1. กฎหมายว่าจ้าง คุ้มครองลูกจ้างท้องถิ่นและชาวต่างชาติ ยกเว้นลูกจ้างระดับบริหาร ผู้ได้รับการว่าจ้างโดยไม่เปิดเผย คนรับใช้ลูกเรือหรือข้าราชการทั้งนี้ ทั้งผู้ที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของกฎหมายฉบับนี้ ต้องยึดสัญญาจ้างงานเป็นหลัก ซึ่งสัญญาจ้างจะต้องควบคุมเนื้อหาดังต่อไปนี้เป็นพื้นฐาน ชั่วโมงทำงาน ค่าจ้าง โบนัส ค่าตอบแทน การทำงานล่วงเวลา วันหยุด วันลา การสิ้นสุดสัญญา ผลตอบแทนเมื่อเลิกจ้าง เกษียณ ลาคลอด ลาดูแลบุตร กฎหมายจ้างงานสำหรับงานไม่เต็มเวลา คุ้มครองลูกจ้างไม่เต็มเวลา ชั่วโมงทำงานน้อยกว่า 30 ชั่วโมง กฎหมายภาษีชาวต่างชาติที่ทำงานในสิงคโปร์ทุกคนต้องยื่นภาษีเงินได้ซึ่งคำนวณอัตราตามกฎหมายคือ ทำงาน 183 วันตามภาษี ผู้ทำงานหรืออยู่ในสิงคโปร์ต่ำกว่า 183 วันตามภาษี จะได้รับยกเว้นภาษีหากทำงานไม่เกิน 60 วัน บางอาชีพไม่ได้รับยกเว้นเช่นนักแสดง แต่หากทำงานเกิน 60 วันแต่น้อยกว่า 183 วัน เสียภาษี 15% เงื่อนไขการเข้ามาทำงานในประเทศสิงคโปร์ หลักฐานในการแสดงเมื่อจะได้เข้ามาในประเทศสิงคโปร์คือหนังสือเดินทาง หนังสืออนุญาต ใบรับรองแพทย์ มีใบรับรองการผ่านงานจากภัตตาคารและโรงแรมที่เคยทำงาน ขั้นตอนขอวีซ่า เอกสารประกอบการขอวีซ่า หนังสือเดินทางไทยที่มีอายุไม่น้อยกว่า 6 เดือนยกเว้นไม่ต้องทำวีซ่าอยู่ได้ 14 วัน แต่ถ้าอยู่เกินเวลาที่กำหนด สถานทูตสิงคโปร์ประจำประเทศไทย เอกสารในการยื่นขอวีซ่าสำหรับผู้ที่ต้องการไปทำงานในประเทศสิงคโปร์คือ กรอกแบบฟอร์มใบสมัครให้ครบถ้วน รูปถ่าย สูติบัตร สำเนาหนังสือเดินทาง เวียดนาม ประเทศเวียดนาม เอกสารที่ต้องจัดเตรียม คุณสมบัติที่จะเข้ามาเดินเข้าประเทศเวียดนาม หรือมาทำงานดังนี้ ต้องมีอายุไม่น้อยกว่า 18 ปี และมีความสามารถในประเภทของการงานที่รับสมัครชาวต่างชาติ ต้องมีใบอนุญาตทำงาน ซึ่งนายจ้างต้องเป็นผู้ที่ดำเนินการขอให้ไม่มีประวัติอาชญากรรม หรือเคยถูกดำเนินคดีใดๆ ต้องมีคุณสมบัติหรือประสบการณ์ทักษะด้านในงานนั้นๆ ที่สูงกว่าชาวเวียดนาม อย่างไรก็ตามต้องขึ้นอยู่คุณสมบัติที่นายจ้างต้องการเป็นหลัก สำหรับพ่อครัวแม่ครัวจะต้องได้รับการเปรียบเทียบวุฒิหรือไม่ขึ้นอยู่กับความต้องการของนายจ้าง เอกสารที่ต้องจัดเตรียม เอกสารที่ต้องจัดเตรียมสำหรับชาวต่างชาติ ยื่นเอกสารทั้งหมด 2 ชุด ให้แก่สมัคร ใบสมัคร บัตรประจำตัวประชาชนหรือหนังสือเดินทาง ประวัติย่อพร้อมรูปถ่าย ใบรับรองสุขภาพ สำเนาใบรับรองการศึกษา ประวัติการทำงาน ใบรับรองสุขภาพ สำเนาเอกสารประกอบการทำงาน ประเทศบรูไน ด้านกฎหมายของประเทศบรูไน คือด้านกฎระเบียบและการทำงานของบรูไนพบว่านโยบายแรงงานของบรูไนได้ยืดหยุ่นด้วยการข้อกำหนดแรงงานของประเทศบรูไน จึงอนุญาตให้มีการ จ้างแรงงานต่างชาติปัจจุบันมีสัดส่วนแรงงานต่างชาติในบรูไน ถึงส่วน 1/3 ของแรงงานภายในประเทศทั้งหมด โดยเฉพาะสาขาที่ขาดแคลน ทั้งนี้แรงงานที่ไม่ใช่ชาวบรูไนต้องมีใบอนุญาตอายุครั้งละ2 ปี และสามารถต่ออายุได้ โดยในครั้งแรกต้องยื่นผ่านกรมแรงงาน เพื่อขอใบทำงาน โดยปกติจะต้องมีการวางหลักประกันเป็นเงินสดหรือหนังสือค้ำประกันจากธนาคารจำนวนเท่ากับราคาค่าบัตรโดยสารเครื่องบินเพื่อเดินทางกลับประเทศ สปป.ลาว ด้านกฎระเบียบและขั้นตอนการทำงานของประเทศแรงงานสปป.ลาวพบว่ายังไม่มีกฎระเบียบการทำงานของแรงงานชาวต่างชาติที่ชัดเจน เพราะสปป.ลาว สนับสนุนการใช้แรงงานภายในประเทศ ส่วนนโยบายการใช้แรงงานต่างประเทศ ให้เป็นแรงงานฝีมือแรงงานที่ขาดแคลนในสปป.ลาว นักลงทุนต่างชาติ ต้องให้ความสำคัญต่อการว่าจ้างงานสัญชาติลาวก่อน แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ประกอบการชาวต่างชาติมีสิทธิในการว่าจ้างแรงงานที่มีฝีมือหรือเชี่ยวชาญชาวต่างชาติได้ในกรณีที่จำเป็น ในลาวใช้เวลาอย่างน้อย 15 วันตามกฎหมายแรงงานลาว นักลงทุนต่างประเทศและแรงงานชาวต่างชาติผู้ที่ทำงานมีรายได้ เกิดขึ้นในสปป.ลาวมีหน้าที่ยื่นเสียภาษีได้ตามอัตราร้อยละ 10 ของรายได้ที่ต้องการเกิดขึ้น